พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรานนทวัชร เรืออากาศเอก พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรานนทวัชร ประสูติเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม พ.ศ. 2465 มีพระนามเดิมว่า หม่อมเจ้าวรานนทวัชร เป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก กรมขุนเพ็ชรบูรณ์อินทราไชย ประสูติแต่หม่อมระวี มีพระเชษฐภคินีต่างพระมารดาหนึ่งพระองค์คือ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภา ทั้งสองพระองค์ได้รับการเฉลิมพระยศเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2470 พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรานนทวัชร เคยทรงศึกษาที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ ก่อนตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ประเทศอังกฤษ เมื่อ พ.ศ. 2476 ทรงศึกษาที่โรงเรียนฮิชเมาท์ในฮาร์ตฟอร์ดเชอร์ ทรงศึกษาต่อที่วิทยาลัยมาร์โบโร และวิทยาลัยมักดาเลน มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ เมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ทรงลาออกจากวิทยาลัย และสมัครเข้าเป็นนักบินกองทัพอากาศสหราชอาณาจักร เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2485 พระองค์เป็นนักบินเครื่องบินขับไล่ซูเปอร์มารีนสปิตไฟร์ และทรงเข้าร่วมในการยกพลขึ้นบกที่เมืองนอร์มองดี ต่อมาในปี พ.ศ. 2488 พระองค์เป็นหนึ่งในสายลับเสรีไทยที่กระโดดร่มลงในประเทศไทยเพื่อร่วมปฏิบัติการแทรกซึมกับกองทัพอังกฤษ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง พระองค์ยังเป็นนักบินของกองทัพอากาศสหราชอาณาจักรอยู่อีก 15 ปี แล้วทรงลาออกมาเป็นนักบินของการบินไทย และทรงลาออกมาก่อตั้งสายการบินแอร์สยาม เมื่อปี พ.ศ. 2508 เป็นสายการบินนานาชาติที่บินระหว่างกรุงเทพมหานคร ฮ่องกง โตเกียว จังหวัดฟุกุโอกะ โฮโนลูลู และลอสแอนเจลิส สายการบินนี้เลิกกิจการไปเมื่อปี พ.ศ. 2520 พระองค์เสกสมรสกับหม่อมพาเมล่า จุฑาธุช ณ อยุธยา เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พ.ศ. 2493 มีพระโอรสธิดาสองคนได้แก่ หม่อมราชวงศ์ดิลก จุฑาธุช หม่อมราชวงศ์ดารา จุฑาธุช ต่อมาพระองค์เสกสมรสกับสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เมื่อวันที่ 24 กันยายน พ.ศ.
2512 อีกทั้งยังมีความสัมพันธ์กับเจ้ากอแก้วประกายกาวิน ณ เชียงใหม่ และศรีสรัย สุชาติวุฒิ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรานนทวัชร สิ้นพระชนม์เนื่องจากติดเชื้อในกระแสพระโลหิต เมื่อวันที่ 15 กันยายน พ.ศ. 2533 สิริพระชันษา 68 ปี มีพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2533 ณ พระเมรุ วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร พระอิสริยยศ หม่อมเจ้าวรานนทวัชร พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรานนทวัชร